สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Ziclive Channel นะวันเจ้าตัว ROG Ally สามารถอัพ driver เป็นเวอร์ชัน25.5.1 ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันเดียวกับ PC เลยนะ อันนี้จะไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกับ เมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ทาง ASUS เขา อัปเดตให้เองเลยนะ ไม่ต้องไปหามุดทำแล้วนะครับผมไม่ต้องไปลงโหลด driver มาลงเองนะ ตอนนี้เขาเอาเข้ามาให้ในระบบแล้วนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน25.5.1 แล้วนะ ผมก็ไปลองมาเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่ามันต่างจาก อันเดิมยังไงบ้างจาก driver เดิมนะ driver เก่า มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ก็เดี๋ยว มาที่ข้อดีกันก่อนก็คือ ในบางช่วงที่เล่นเกมนะ frame rate เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ ใน in-game จริงๆอ่ะเวลาเราเล่นเล่นเกมจริงๆนะครับ frame rate ที่หน้าจอเนี่ยเพื่อนๆดูนี่นะเดี๋ยวผมจะชี้นิ้วให้ดูตรงเนี้ยนะ คือมันบอกประมาณเหมือนแบบว่า มันเท่ากับ driver ตัวที่แล้วเลยนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างสมมุตินะครับ อันที่แล้ว 45 นะ driver ตัวที่แล้ว 45 driver ตัวนี้ก็ 45 เหมือนกันนะ แต่มันเป็น 45 ที่รู้สึกว่า มัน smooth อะภาพมัน smooth กว่าเดิม อันเก่ามันจะมี lag ๆมีอะไรบ้างนะ อันนี้จะรู้สึกว่าเล่นเกมได้ smooth กว่าเดิมนะ แล้วก็ ในเดี๋ยวผมเปิด ในส่วนของ My ASUS ให้ดูเนาะเนี่ยว่า เขาเพิ่มมาในระบบแล้วนะครับ สามารถอัพได้เลยนะ เป็นเวอร์ชั่น เมื่อกี้นี้เลยนะ 25 นะ แล้วก็จะเพิ่มตัว AFMF 2.1 เข้ามาด้วยนะครับ ผมลองใช้แล้วนะ ส่วนตัวผมไม่ชอบนะ พอกดแล้วเปิดแล้วมันเฟรมมันหายไป10 10 15 เฟรมได้เลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มการ support เกม Doom สำหรับผมไม่มีนะสำหรับใครที่ซื้อเกม Doom ไว้แล้วนะ ลองอัพเป็น driver เวอร์ชันนี้แล้วลองเล่นดูได้นะครับ อันนี้ผมจะพับไปนะ driver ก็จะมีประมาณนี้นะ มาบอกมาแจ้งให้เพื่อนๆรับทราบนะครับว่ามันอัพได้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเล่น เกม 2K แล้วกันนะครับ ที่ผมเล่นประจำนะ ผมจะสามารถวัด frame rate ได้เพราะว่าผมเล่นประจำ แล้วก็ข้อเสียนะ ต้องบอกข้อเสียก่อนเนาะว่า เจ้าตัว Command Center เนี้ย บางทีมันรวนนะครับ สำหรับ driver เวอร์ชันนี้นะ ถ้าเทียบกับ driver เวอร์ชันที่แล้วที่เป็น ของ ROG โดยตรงเลยนะครับ จะทำงานได้ดีกว่านะ บางทีก็เปิด Command ไม่ติดนะครับ บางทีมันก็กดไม่ขึ้นนะ บางทีตัว power performance ตรงเนี้ยก็ไม่ขึ้นเลขอะไรเลยนะ บางทีมันก็เอ๋อไปเลย แล้วก็ ตัว lock FPS ตรงเนี้ย ผมว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะ พออัพเป็น driver เวอร์ชันนี้นะ ไม่สามารถล็อก FPS ได้แล้วนะ จากตรง Command Center อาจจะต้องล็อกจากในเกมเอานะ แต่อย่างน้อยเราก็จะได้ใช้ driver เดียวกับเวอร์ชันของ PC บ้างแล้วนะ แบบถูกต้องเลยนะครับ แบบ Official นะ Official ของมาลงให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดอันนี้นะ เดี๋ยวขอเปิด ASUS อีกทีหนึ่งนะว่า ผมเปิดเวอร์ชันก่อนหน้านี้ให้ดูให้เทียบกันนะ ว่ามันห่างกันค่อนข้างเยอะ ให้เพื่อนๆดูที่เวอร์ชันนะ 32.01 อะไรนั่นน่ะนะ มันจุด1230เลยนะครับผม แล้วดูอันนี้นะที่อัพมาใหม่นะ 2190 เลยนะ คือมันห่างกันหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับ แล้วลองดูเวอร์ชันก่อนหน้านี้อีกนะ อันนี้ก็คือ recover มานะ แล้วก็อัพมา ก็ให้เพื่อนๆสังเกตว่าผมเพิ่งอัพวันที่ 15 นะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วนี่เอง driver ล่าสุดนี่นะ แล้วมันบอกว่าเจ้าตัว driver เนี้ยลงตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่ทำไมอย่างที่ผมบอกนะทำคลิปที่แล้วไปนะว่า ผมเคยเห็นแล้วนะว่ามันมี driver ตัวใหม่มา แต่เรายังลงไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมก็เพิ่งลงได้นะครับวันนี้นะ ก็สรุปคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าเกมกัน ไปดูในเกมกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้พอถ่ายอัดกล้องจริงนะ มีอาการที่ว่า มันล็อกได้ ผมก็งงเลย เดี๋ยวล็อกได้ เดี๋ยวล็อกไม่ได้เนาะ นี่ก็คือนะเดี๋ยวผมเปิด 60 ไว้ก่อน ให้เพื่อนๆดูตัว FPS ไว้นะครับ ก็ มันก็จะวิ่งประมาณ 60 นะ แต่ก่อนหน้านี้นะที่ผม ไม่ได้ถ่ายออกกล้องนะ คือเปิด 60 วิ่ง 80 กว่า เดี๋ยวผม เปิดไป 90 นะ เพราะว่ามันวิ่งถึงอยู่นะ 80 กว่า ขึ้นมาแล้วนะ 84 นะครับ 89 นะ ก็นี่เป็น ตัว driver ใหม่นะ คนละเรื่องกันเลยนะครับ ก็สามารถ run frame rate ได้ ถึง 90 เลยนะ บางที driver ตัวเก่าก็ 60 ก็หรูแล้วนะ 60 นิ่ง ๆ เนี่ยก็หรูแล้ว อันนี้คือความลื่นต่างกันลิบลับเลยนะ ถ้าในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผม ส่วนอื่นต้องไปรออีกทีหนึ่งเนาะ ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องตัว Command Center นะ บางทีตรงนั้นเอ๋อบ้าง ตรงนี้เอ๋อบ้างนะครับ เนื่องจากมันน่าจะเป็นแบบ driver ของตัว PC อ่ะ ใช้กับโน้ตบุ๊กใช้กับ PC มันอาจจะต้องรอเขาอัปเดต ตัว Armoury เนี่ยเพิ่มนะครับ แต่ส่วนตัวว่าควรอัพนะ น่าอัพ เล่นเกมลื่นขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ผมเปิดโหมด 15 วัตต์ด้วยนะ ให้เพื่อนดูก่อนนะว่า 15 วัตต์จริงๆนะ ไม่ได้เปิด custom นะครับ มันวิ่งอยู่ 87 เลยนะ 90 นะ ถึงเลยนะเมื่อกี้นี้ ก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่นโหมด 15 วัตต์นะครับ แล้วเล่นหน้าพัดลมนะ ความร้อนมันก็จะได้เนี่ย เพื่อนๆดูนะ ก็ให้ดูตรงสว่างๆ 63 นะครับ จะน้อยนะ ความร้อนจะน้อยมากเลย จะเล่นได้นานนานเลย มันจะไม่ค่อยเด้งไม่อะไรเลยนะครับ ถ้ามันร้อนมันก็อาจจะกระตุกหรืออาจจะหลุดเด้งได้นะ อันนี้เทสให้ดูยาวๆเลยนะว่า เนี่ย ตอนนี้มันวิ่งเนี่ย 80 กว่านะครับ ก่อนหน้านี้คือ 60 ก็ดีแล้วนะ ก็เพื่อนๆลองไปอัปเดต driver กันได้นะครับ สามารถอัปเดตได้ใน MyASUS เลยนะ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ